ไทยมีช่องทางอะไรหลังจากที่วันนี้ออกมาสี่ต่อสองประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบคะ
ไม่มีครับ
จะมีการใช้ช่องทางกฎหมายอะไรในการต่อสู้ต่อไปสำหรับคดีนี้ไหมคะ
คือ จริงๆแล้วคิดว่านะครับวันนี้ คงชัดเจนนะครับว่า ยังไงมันก็ออกทางนี้ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราไม่เหนือกว่าความคาดหมายนะครับแล้วก็คิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยจะดำเนินการอะไรไปมันก็ออกทางนี้หมดแหละนะครับ เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่
นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ที่คุณวรวัฒน์เคยพูดไว้ก่อนหน้าที่จะมีคำวินิจฉัยด้วยหรือเปล่าคะ
ผมว่าประชาชน ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แต่ว่าเราทราบ พรรคประชาธิปัตย์ก็ทราบ สื่อมวลชนก็ทราบ คงไม่เหนือคำความคาดหมายนะครับ ท่านบัญญัติ บอกให้ครับ สี่ต่อสองชัดเจน ทุกคนรู้
แต่คุณบัญญัติไม่ได้พูดตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวนะคะ
ทำไมถึงมีความมั่นใจว่าชนะแน่นอน นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับการตัดสินเนี่ยถ้าพูดถึงจริงๆแล้วคือข้อเท็จจริงเนี่ยออกยากมาก คนในสังคมเนี่ยก็ก็เห็นอยู่ว่าผิดไหม การที่ไปเอาเงินในตลาดหลักทรัพย์ไปใช้ก็ผิด การที่เอาเงินยี่สิบเก้าล้านของกกตไปใช้ชัดเจนผิด คณะกรรมการการเลือกตั้งกกตทุกคนเห็นแล้วผิดเขาจะดูว่าคนผิดนะครับจะ มีช่องทางออกอย่างไร ถึงรู้อยู่แก่ใจครับว่ายังไงเนี่ยก็คงไม่ยุบ
ค่ะ จริงๆสงสัยประเด็นที่เขาสงสัยกันไหมคะว่า